สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม LINE Rangers กันอยู่เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็กเกจเริ่มต้นให้ ไอ ดี ทางบ้านนะผมสอง ไอ ดี นะ ก็ต้องขอบคุณ ไอ ดี ทางบ้านมากเลยนะครับ ที่นำมาให้ผมเปิดให้นะครับ ก็จะมาลุ้นเอาโยมินะครับผมอาริตกิและก็อามาเทเลสึนะครับ พร้อมเปิดตั๋วกาชาด้วยนะ โอเค มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ไอดีนี้ก็มีชาแมนดาวอฟและก็นักธนูไฮเอลโคนี่ดังโกะนักบูไซมอนนะครับผมก็ถือว่าเป็นไอดีที่เริ่มต้นที่โอเคเลยนะครับ ถ้าผมเปิดได้กอลเลนสเลเยอร์หรือว่านักบวชหญิงเนี่ยไอดีนี้จะสวยมากเลยนะ และถ้าเกิดว่าผมเปิดไม่ดิ ไม่สิ ถ้าผมเปิดได้อาริจิกิโยมิและก็อามาเทเลสึไอดีนี้จะสวยมากๆครับ มาก็รู้สึกว่ามันจะไม่มีกล่องให้เปิดแบบลุ้นแล้วนะ มันจะมีแบบกดรับแล้วก็มันจะเปิดมาให้เลยนะ เดี๋ยวเราขอเวลาทำใจดีกว่า เดี๋ยวเปิดอ่ากบดำแปดดาวกบเรียวนาดีกว่านะครับผมกบ hyper กบ hyper แล้วก็กบแดงแล้วก็กบดำเนาะ มา ไอดีโคจิโคจิอย่าทำให้ไอดีทางบ้านผิดหวัง ลุย กบ hyper โอ้โห โอ้ my god เฮ้ยทำไมมันเกลือขนาดนี้ เดี๋ยวนะ เป็นว่าผมหมดดวงหรือเปล่าวะเนี่ยขู่กบแดง ผมไม่เคยเปิดได้เลยนะครับ กบแดงเนี่ย เฮ้ย เกินไปหรือเปล่านะครับ เฮ้ย ไม่เอาสิ ไม่เอา หกดาวนี้ เกียร์ต้องดีนะ ปึ๊บ เออ หมวกทันเดอร์พลังชีวิตห้าสิบโอเค ก็พอได้อยู่ครับผม มา เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อดีกว่า ขอละอาริจิกิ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 ผมขออนุญาตปิดมือไว้นะ ขออนุญาตปิดมือไว้นะหนึ่งสองสามอาริจิกิ อาริจิกิอาริโอเคอาโคเนียไทเวียมาเดซึโอเค โอเคครับผม โอเค อุ้ยยินดีด้วยครับผมไอดีทางบ้าน ยินดีด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ากบแดงจะได้ ถึงแม้ว่าจะได้กบแดงกับเกียร์นี้มานะครับ ก็ยังมีโอกาสยังก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะ โอเคครับผมยินดีกับไอดีทางบ้านเลยนะครับ ที่ผมเปิดได้ตัวดีๆให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่เอามาให้ผมเปิดให้นะ ขอบคุณอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยขอขอบคุณตอนท้ายคลิปดีกว่าก็ได้ โอเค มาครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดตั๋วกาชาดีกว่าสักสองรอบนะครับสองรอบนะสองรอบเลยดีกว่า โอเคได้อามาเทรุสึมาสวยมากเลยนะ มา Goblin Slayer มา ถ้า Goblin Slayer หรือว่านักบวชหญิงมาเนี่ย ผมจะดีใจเลยนะ เพราะว่าผมโดน buff ดวงมา โอ้โห อุลตร้าเรียวนาดเรียบร้อยครับผมเรียบร้อย หนึ่ง <laughs> โอ้โห เกินไปนะครับ นักบวชหญิงมาไหม หรือว่า Goblin Slayer ก็ได้ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่านะครับ โอ้โหเจมแวมไพร์โอเคก็ยังดีครับผมถือว่าได้คนนี้มาเรสื่อนะครับก็ยินดีนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดที่ ไอ ดี ต่อไปกันดีกว่านะครับผมโอเคครับผมก็มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองนะครับก็เป็น ไอ ดี ของ ไอ ดี ทางบ้านอย่างเช่นเคยนะครับผม ไอ ดี ไอ ดี ที่สอง ไอ ดี ที่มาจากคนเดียวกันนะครับก็มีกาชาอยู่ยี่สิบห้าใบนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเปิดนะครับก่อนอื่นแล้วก็ต้องมาเปิดแพ็กเกจเริ่มต้นก่อนนะครับผม มา กบแดงกบแดงแปดดาวกบนมแปดดาวกบไวเปอร์แปดดาวเรามาลุ้นกันต่อดีกว่ามา ขอจังหวะดีๆนะครับผม กบ hyper มาไหม โอ้โหกบแดงอีกแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะทำไมผมได้แต่กบแดง โอ้โห ผมเปิดได้เป็นครั้งที่สองเลยนะอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เกลือกันไปหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเรามากบอ่าเกียร์ดีกว่าเกียร์เกียร์อุปกรณ์หกดาวนะครับ คาถาแซนลี่ก็ได้หรือว่าถุงมือแซนลี่ก็ได้นะปึ๊บโอเคถุงมือแซนลี่ค่าสวยด้วยนะครับโอเคถือว่าเกียร์โอเคอยู่นะครับ มาคุณผู้ชม ตัวนี้แหละนะครับอลิติกิอลิติกินะครับผมอยากได้อลิติกิมากแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้เปิดได้อลิติกิเลยนะครับเคยเปิดได้แค่ครั้งเดียวก็คือไออ่าไอดีทางบ้านนะครับอลิติกิ มาผมขออนุญาตปิดมือเหมือนเดิมนะขออนุญาตปิดมือเหมือนเดิมนะครับผมอลิติกิ อึบอึบตัวไหนตัวไหนตัวไหนตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรโอ้โหมูลวงดุริยางของเล่นโอ้โห รอบนี้เกลือนะผมรอบนี้เกลือนะครับเกลือมากๆเลยนะครับไอดีนี้ก็ต้องขอโทษไอดีทางบ้านด้วยนะครับผมที่เปิดได้เกลือนะครับขอโทษด้วยนะแต่ก็ อ่าเปิดได้ดีอยู่ตัวหนึ่งไอดีหนึ่งนะครับก็คือไอดีอามาเทรสึนะครับผมเปิดได้ดีอยู่นะ โอเคขอโทษด้วยนะครับผมที่ผมเปิดได้ตัวมูลดุริยางค์ให้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดตัวกาชากันต่อดีกว่านะครับผม ลุยนะครับอุ้ยเซเรียสวินหมักลุกเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเดี๋ยวบอกนะว่าดวงมันจะมาในกาชาเฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าได้นักบวชหญิงกับนักอ่ากอบลินสเลเยอร์อ่ะคงไม่ใช่หรอกมั้ง เด็กประถมโอ้โห มาลุยกันต่อเลยครับผม ได้ตัวกันบินมาได้ตัวบับมาตะมานะครับผมได้ตัวซับมานะเหลือแค่ตัว damage นะครับ ก็ไม่รู้ว่า Goblin Slayer จะมาหรือเปล่า Boss Heavy Metal โอเค ต่อกันเลยครับผม เออ Goblin Slayer กับนักบวชหญิงมาไหม <laughs> คือแบบไอดีนี้ผมเกลือมากเลยนะครับไอดีทั้งบ้านเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอ้โหซันรี่รถเข็นน้อยโอเคก็ถือว่าได้อยู่นะซันรี่รถเข็นน้อยเนี่ยเพราะว่ามันช่วยในการใครแบบไอดีเริ่มต้นเนี่ยซันรี่ รถเข็นน้อยเนี่ยมันสามารถช่วยทีมได้ดีมากๆเลยนะครับผม โอเค รอบสุดท้ายจะได้อะไรนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวนี้รถขนมะนาว โอเคก็ตัวที่ใช้ได้ก็ได้คือตัวนี้นะครับผมตัวที่ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบัฟอมตะได้แต่ว่าเรามีมูลดุริยางค์แล้วนะครับไม่ต้องใช้หรอก โอ้โหก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่เปิดไม่ได้อามาเทสึอริตกิแล้วก็โยมิให้นะครับก็ แต่ยังดีที่ได้ได้อยู่ ไอ ดี หนึ่งนะได้อามาเทสึใน ไอ ดี นั้นนะครับก็เป็น ไอ ดี ที่สวยมากเลยนะครับ ไอ ดี นี้ก็ขอโทษนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราก็มาเล่น พี พี แล้วก็ปั้น มูนุริยางใน ไอ ดี นี้ดีกว่านะครับ ไอ ดี เอเลนเอเลนแม็กนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมเปิดตัวกาชาแล้วได้มูนุริยางใน ไอ ดี เอเลนเยเกอร์แม็กซ์นะครับผมก็จะมาปั้นใน ไอ ดี นี้เลยนะครับผมก็ อ่าผมมี combo ผมมี combo บัสจระเข้บาไฟแล้วก็มูนุริยางนะเป็น combo ตัดแร่นะครับผมตัดแร่นะครับ combo เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือสามตัวจตุรเทพนะครับผมสำหรับการตัดแร่นะครับ โอเคเนาะเป็นตัวที่หาได้จากกาชาทั่วไปเลยนะแบบหาได้ตลอดนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาปั้นเป็นร่าง ultra ดีกว่านะครับผม ผมก็ได้สะสมแล้วก็เอากบยัดใส่เลยนะ หาวัสดุมาแล้วแล้วก็เอากบยัดใส่แล้วนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเอากบยัดใส่เป็นเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบด้วยนะครับ โอเค กว่าจะได้เนี่ยคือผมตามหามันในผมตามหามันจากกล่องนะครับจากกล่องหีบ Ranger แปดดาวในร้านค้ากิลนะครับในร้านค้ากิลแต่ว่ามันไม่ได้สักทีนะครับผมแต่มันออกมาในกาชานะครับสุดยอดจริงๆคือผมแบบภูมิใจมากๆที่แบบ โอ้โหวันนี้เป็นวันผมวันนี้มันเป็นวันของผมจริงๆอ่ะนะ ผมเปิดในตอนที่ผมแบบ ผมเปิดสาม ไอ ดี แบบในวันเดียวกันเลยนะ ตอนที่มันตอนที่ Goblin Slayer มามาใหม่นะครับมันก็เลยแบบได้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้มูนุริยางผมไม่นึกเลยว่ามันจะได้มูนุริยางจริงๆนะ ก็ผ่านมาแล้วนะครับหนึ่งวันนะครับก็มาคลิปเพิ่มเติมนี่แหละนะครับโอเคมาเดี๋ยวเล่นพีวิงดีกว่านะครับใส่เกียร์ การใส่เกียร์มูนุริยางนะครับผมเป็นค้อนรองเท้ากระเป๋านะครับค้อนรองเท้ากระเป๋านะค้อนรองเท้ากระเป๋า <laughs> โอเคย้ำนะครับผมย้ำไว้เพราะว่าเป็นเกียร์ฟรีนะ สำหรับใครที่อยากติดเกียร์แบบนี้ก็สามารถติดได้นะครับเดี๋ยวเล่น พี พี กันดีกว่าเนาะ โอเค สักนิดสักหน่อยแล้วกัน ปิดท้ายนะครับผมได้ได้มาแทนฮิเมะดีแบบดีมากๆเลยแหละ มันดีมากๆเลยนะครับ กว่าจะได้นะ ในที่สุดก็มีตัว ในที่สุดก็มีตัว buff อมตะดีๆกับเขาสักทีนะ โอเค เดี๋ยวลองกับทีมนี้ดูนะครับ เพราะว่าเป็น combo เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเป็น damage ธาตุน้ำนะครับ damage ธาตุน้ำเยอะซะส่วนใหญ่ โอเค ลุยเลยครับผม ทีมที่สองเหรอ ทีมที่หนึ่งก็ได้เนี่ย โอเค ลุย ก็เดี๋ยวจะได้กบ hyper อีกหนึ่งตัวนะ ตอนนี้กำลังเก็บวัสดุอยู่นะครับ เอ้ยไม่ใช่สิเก็บดาวแล้วก็เก็บเพชรม่วงอยู่ มันยังไม่พอแลกอามาเทระสึผมก็จะบวกสิบสองนะ โอ้โห อ้าวมูลยางผมหายเฉย อ๋อยังไม่หายยังไม่หาย โอ้โห ชื่นอกชื่นใจจริงๆนะครับ ได้มูลยางมา คือเอามา combo heal เลือดกับอามาเทระสึได้นะ แถมเอามา combo ตัดแร่กับ อ่าบาวไฟแล้วก็บอสจระเข้ได้เลย แต่ต้องเป็นร่าง hyper นะ ผมเก็บกบอยู่ครับเพื่อปั้นมูลยางนะ เหลืออยู่แปดผมมีกบดำอยู่สิบสองตัว ซึ่งเหลืออีกแปดตัวก็จะปั้นได้ ผมว่าผมจะอ่าเอาเพชรใน พี พี นะครับ มารีหากระดาน เลย แต่ว่าวัสดุในการย่อยผมไม่มีแล้วนะ ผมไปเสี่ยงดวงมานอกรอบนะ เสี่ยงดวงกระดานแบบกระดานแร่ม่วง เอากบดำแปดดาวสามตัว ซึ่งผมมักจะได้กบแดงแปดดาวสามตัวเสมอนะครับ คือแบบมันเหลือแค่ช่องสุด มันเหลือสองช่องสุดท้ายก็คือกบแดงกับกบดำอย่างละสามตัว แต่มันได้แต่กบแดงนะครับผมสามตัว คือเซ็งมากเลยแบบเซ็งมากๆนะ โอเค ประมาณนี้สุดยอดเลยครับผม ประมาณนี้แล้วกันเนาะมาเล่นพีกันพอหอมปากหอมคอนะครับผมก็มาบอกข่าวว่าผมได้มูลดุริยางค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไอดีนี้ก็อนาคตไกลนะครับผมอนาคตไกลเลย น่าจะอยู่กับผมยาวๆแหละ เพราะว่า ยังเก็บรูบี้แล้วก็ยังเล่นได้อีกมากมาย กบดำผมมีอยู่ กี่ตัวสิบสองตัวนะครับผมสิบสองตัวนะครับ ถือว่าเก็บไวอยู่นะ วันนี้ผมก็รีได้กบดำ ultra ด้วยนี่ ส่วนกบแดงผมมีอยู่แปดตัวนะครับแปดตัวใช่สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค อึ๊บนี่ผมรีได้นะครับผม <laughs> รีฟรีนะได้กบดำ แปดดาวนะครับสุดยอดจริงๆเลยไอดีนี้นะครับก็ดวงเริ่มมาแล้ว แล้วก็นี่ไงนี่ นะครับก็เก็บดาวเหลืออีกยี่สิบสามดาวนะแล้วก็ เพชรม่วงอีก สองหมื่นห้าพัน ก็จะได้กบดำก็กบ hyper นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้เลยครับก็มาอ่าเปิดแพ็กเกจเริ่มต้นให้ ไอ ดี ทางบ้านนะครับผมสอง ไอ ดี นะ ก็มีอีกมีหนึ่ง ไอ ดี ที่ได้อามาเทระสึแล้วก็อีกหนึ่ง ไอ ดี ที่ได้มุนดุริยางนะก็ถือว่าได้อ่าดวงดีกับดวงเกลือนะครับผมอย่างละครึ่งเลยนะก็ต้องขอบคุณ ไอ ดี ทางบ้านมากเลยนะครับผมที่นำมาให้ผมเปิดนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงที่เลยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมซาโยนาระบ๊ายบาย